ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับงานสมุทรสาคร Bike Week นะครับซึ่งคุณก็จะเห็นว่าที่สมุทรสาคร Bike Week จัดงานขึ้นเนี่ยก็คือจัดงานที่สนามแข่งรถเทพนครนะฮะนอกจากคุณจะเอารถมารวมตัวกันแล้วมาพบปะสังสรรค์พี่น้องกันแล้วนะครับทางสนามแข่งรถเทพนครนะก็ยังจัด นะครับเลนให้พวกเราได้ทดสอบรถกันนะครับได้ประลองกำลังของรถกันนะครับก็อย่างที่คุณเห็นนะครับมีความสนุกสนานมากมายนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ถือซะว่าวันนี้เรามาผ่อนคลายกันบ้างนะครับเห็นเขาบอกว่างานนี้เนี่ยพริตตี้นี่ ร่วม สองร้อย กว่าชีวิตนะครับไม่รู้ว่าชาวมากันทำไมมากมายนะครับแต่เอาเป็นว่าเขาก็คงเอามาสร้างความสนุกสนานให้พวกเรานะครับเดี๋ยวคุณก็ติดตามกันแล้วก็คิดว่าค่ำคืนนี้กับสมุทรสาคร Bike Week นะครับก็จะแสดงถึงการรวมพลังว่า เมื่อเรามาเจอกันนะครับเราก็เกิดความรักใคร่สามัคคีแล้วก็มีความสนุกร่วมกันนะครับอย่างน้อยนะครับผมขอฝากไว้นะครับก็ขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็เพื่อนฝูงกันนะครับก็ขับรถร่วมกันดูแลซึ่งกันและกันระหว่างทางนะครับ คืนนี้ครับสมุทรสาคร Bike Week ตอนสองครับ
ครับสวัสดีครับผมพลตรีประวิน สิงหบรรทนครับเป็น เจ้าของรถแบทแมนเนี่ยนะครับแล้วก็ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกับทางผู้บังคับการจังหวัด สมุทรสาคร พี่อุ้ยเนี่ยนะครับก็สนิทกันก็เลยเชิญชวนว่ามาร่วมกิจกรรม ที่มีประโยชน์คือ หา หาเงินเนี่ยมาช่วยซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสมุทรสาครครับ รถคันนี้ หลายคนอาจจะเพิ่งผ่านตาในช่วงสงกรานต์นะครับ รถคันนี้ไปร่วมกิจกรรมที่อำเภอนครหลวงจังหวัดนครศรีอยุธยาไปร่วมเปิด ดอกทานตะวันทุ่งทานตะวันนะครับเป็นรถเชฟโรเลต นะครับอิมพาล่าแล้วก็มา modify ใหม่โดยที่ใช้กระจังหน้าของรถ ปอนเตียก ปีหกเก้าปีเก้าด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ไฟท้ายของ Ford Falcon ใช้เวลาเนี่ยกว่าจะสำเร็จก็ประมาณแปดปี ครับแต่ว่า มัน ไปอยู่อู่นู้นอู่นี้ผุบ้างอะไรบ้างจน โดนอู่ไล่บ้างอู่เจ๊งบ้างก็กว่าจะได้มาขนาดนี้ก็อย่างที่ว่านะครับแปด เจ็ดแปดปีเรื่องตัวถัง เพราะว่าหาคนทำตัวถังไม่ได้เพราะว่า คันนี้เราใช้ เอ่อ ต้องยอมรับนะครับว่าช่างไทยเนี่ยเป็นช่างที่มีมีฝีมือฝีมือมาก รถคันนี้เดิมมีประตูนะครับ แต่ปิดหมด เพราะว่าผมผมไปพิพิธภัณฑ์ทหารอากาศ ไปเห็น เอฟ สิบหก เอฟ ห้า เนี่ยเวลานักบินเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาเหยียบขึ้นไป นะฮะ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม ก็เลยเลียนแบบเครื่องบิน เอฟ ห้า แล้วก็ส่วนท้าย ไล่มาก่อนนี่เป็นปีก ปีกนี่คือตีใหม่ทั้งคันนะครับ ด้านหลังเนี่ยฮะแล้วก็มีมีท่อท่อยิงจรวดกำลัง modify อยู่ฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยผมกำลังติดตั้งนั่นอยู่พ่นไฟได้แล้วด้านหลังเนี่ย เป็นสเตนเลสนะฮะดู ดูตัวอย่างของเอ่อท่อไอเสียของ เอฟ ห้า เอฟ สิบหก จะเป็นแบบนี้แหละ คือล้อเนี่ย ฝาเปิดมันหายหมดแล้ว ก็ก็จ้างจ้างช่างเขาตี ตีดุมตีอะไรใหม่หมดเจาะรูใหม่หมดเดิมล้อไม่ใหญ่อย่างนี้หรอกแล้วมาขยายตัดต่อตัดต่อล้อแม็กให้มันกว้างมาอีกเดิมมันแค่หกนิ้วนั่นเองขยายมาเป็นเป็นเก้านิ้วจะเป็นธรรมดาของเด็กอะ ตอนพี่เป็นเด็กสัก เจ็ดแปดขวบอะดูหนังแบทแมนซีรีส์แรกๆนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็ฝังใจแล้วก็ก็เลยคิดว่าเมื่อไหร่ที่เราพร้อม เราก็จะทำขึ้นมาแล้วก็ สร้างฝันนะน้องวาดฝัน ขั้นแรกก่อนนะคือความบึกบึนความปลอดภัยนะครับ เพราะว่า พี่เองเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ย เคยทำงานด้าน Security นะครับเพราะนั้นเนี่ย รถในขบวนต่างๆเนี่ยที่ใช้รถเมกันเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัย และอีกอย่างหนึ่งพี่ พี่ผ่านการฝึกในเรื่องการ ขบวนรถยนต์ วี ไอ พี เนี่ยมาหลายหลายประเทศ นะครับอเมริกาอังกฤษหรือหรือออสเตรเลียเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย รถ รถยุทธการนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ใหญ่แล้วแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย เเราสามารถที่จะปกป้อง วี ไอ พี ได้ก็โดยที่ใช้รถเมกันใหญ่ๆนี่แหละ สงสังเกตได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมมาสองคันแต่ว่า อย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบครับคือ ผู้บังคับการอุ้ยอ่ะ
ค่ะ
เชิญมาแล้วก็เลยรวบรวมสมัครพวกรถเมกันมาประมาณสักเกือบเกือบสามสิบคันมาช่วยมาช่วยงาน ผู้การจังหวัดสักหน่อยหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะคืออะไร
เอ่อความคลาสสิกนะครับ
ค่ะ
บางอย่างนี่นะ ทำมาแล้วคลาสสิกเลยก็มี
ค่ะ
บางอย่างเนี่ยต้องใช้เวลา แต่แต่อยู่ที่เราจะมองภาพว่าเป็นแบบไหนนะครับอยู่ที่ตัวเราเองว่า คุณคุณจะมี จิตใจอ่อนโยนหรือเปล่าส่วนใหญ่คนคนที่เล่นรถคลาสสิกนะส่วนใหญ่จะ จิตใจอ่อนโยนสังเกตดูนะครับบางคนเนี่ยสักแขนหนวดเคราเต็มเลยแต่เราไปคุยเขาดูละ เป็นคนที่จิตใจดีไม่ใช่ว่า เอ่อบางคนสักแล้วหนวดเครายาวเนี่ยเป็นโจรไม่ใช่หรอกฮะ ผมคงผมผมเป็นแบบคงแบบนี้นะมั้ง ต้องศึกษาก่อนครับอย่าเพิ่งพอมีตังค์ แล้วโดดขึ้นไปเล่นนะครับ ปกติแล้วคนเขาชอบว่าคนเล่นรถ รถโบราณมอเตอร์ไซค์โบราณเนี่ย ต้อง ต้องต้องต้องมีตังค์แล้วโง่ด้วย นะฮะเพราะว่า ถ้าฉลาดคงไปซื้อรถใหม่ๆขี่ แต่ถ้าเกิดโง่อย่างพวกผมเนี่ยมาขี่รถเก่าๆแต่ก่อนที่จะ หารถหรือชอบอะไรเนี่ยชอบถามใจซะก่อนว่าชอบแบบไหนแล้วค่อยศึกษาศึกษาเสร็จแล้วก็ค่อยค่อยว่ากัน ไม่หรอกคือจริงๆแล้วของพี่เนี่ยมัน เอ่อความแปลกมากกว่าเน้นความแปลก คือพี่จะแต่งแต่งรถเหมือนชาวบ้านเขา ค่อนข้างหลุดหลุด จากจากแนวความคิดเดิมๆบางคนอาจจะใช้เครื่องเดิมล้อเดิมๆพยายามทำให้เดิมที่สุดแต่พี่เองเนี่ย เลยขั้นนั้นมาละ คือเบื่อละมันไม่สนุกละพอเดิมๆขี่มาแบบโอ้มันโอเคสวยใช่เหมือนหลุดมาจากแคตตาล็อก สวยจริงๆแต่ว่าถามว่ามันสนุกไหมมันไม่ไม่สนุก มันควรจะ บางคันก็แบบ เอาที่เปิดประตูออกกดรีโมทประตูเด้งมาอะไรอย่างเงี้ยหรือตัดหลังคาหรืออะไรทำนองอย่างเงี้ยคือคือ คืออะไรหลายๆอย่างอะครับอยู่ต้องต้องถามใจตัวเองคือแนวแนวการแต่งรถ custom แบบ คนอเมริกันเนี่ย ค่อนข้างที่จะหลุดมากหลุดโลกแล้วก็ เขาได้ขายไอเดียขายเทคโนโลยีขายสินค้าเข้าไปในตัวด้วยต้องยอมรับว่าคนอเมริกันเป็นคนที่แบบ สร้างสรรค์แนวทางนี้มากเลยนะฮะ
คลาสสิกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เฉพาะรถนะครับ มันคือทุกอย่างที่ที่เราที่เราชอบนะฮะมันก็มันก็เรียกว่าคลาสสิกได้หมดนะฮะมันไม่ได้หมายถึงรถอย่างเดียวในในในมุมมองของผมครับ